สวัสดีครับ วันนี้ Mac Property จะพามาชมบ้าน สอง ชั้นในโครงการ The Grand Park ตั้งอยู่บนถนนวงแหวนรอบ สาม ตำบลสันพระเนตร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ใกล้แยกแม่กวง ใกล้ตลาด สาม แยกเดินทางไป Central Festival เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้าน ยังไงผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ ตัวบ้านนะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ขนาดที่ดินจะมากถึง หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ตารางวาเลย พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ สามร้อย ตารางเมตร ยังไม่รวมพื้นที่ต่อเติมนะครับ มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จอดรถได้ สามถึงสี่ คัน ค่าส่วนกลางตารางวาละ สิบแปด บาท ราคา สิบล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทครับ ในส่วนของบริเวณโรงจอดรถนะครับ ก็จะเป็นลานทรายล้าง สามารถจอดรถในร่มได้ สอง คัน แล้วก็จอดซ้อนคันได้ สามถึงสี่ คันครับ เดินเข้ามาข้างในโรงจอดรถก็จะมีตู้เก็บของนะครับ สามารถเก็บของบริเวณ โรงจอดรถตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะมีปลั๊กไฟ สามารถรองรับรถที่สามารถชาร์จไฟได้ในอนาคตตรงนี้ครับ บริเวณด้านหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่เหลือเยอะมากๆเลยนะครับ ทางโครงการก็จะปูสนามหญ้าให้เราสามารถจัด meeting รับประทานอาหารร่วมกันบริเวณด้านหน้าบ้านทำกิจกรรมร่วมกันออกกำลังกายตรงนี้ได้นะครับพาน้องหมาน้องแมวมาวิ่งเล่นตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ ทางเจ้าของบ้านจะต่อเติม เป็นตู้เก็บรองเท้าตรงนี้นะครับ เก็บของชั้นบนตรงนี้ก็ได้ จะต่อเติมให้สองฝั่งเลย ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ซึ่งบ้านเนี่ยจะซื้อมาหนึ่งปีเศษแล้วแต่ทางเจ้าของไม่ค่อยได้เข้าอยู่นะครับ สภาพบ้านก็จะใหม่เหมือนมือหนึ่งเลย ยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในบ้านกันต่อนะครับ บ้านที่ซื้อมาจากโครงการก็จะเป็นบ้านเปล่าที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี้ทางเจ้าของซื้อมาตกแต่งแล้วก็ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นเลย ส่วนห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า คูณ ห้า เมตร จะมีโซฟาหนังสีดำ โต๊ะรับแขกนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น built-in ชั้นวางทีวี เป็น built-in ลายไม้นะครับ มี ตู้เก็บของตรงนี้นะครับ มีลิ้นชักเก็บของให้ แล้วก็แถมผ้าม่านแล้วก็แถมแอร์ให้ทุกส่วนของห้องเลยครับ เดินถัดเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะพบกับโซนรับประทานอาหารจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่คูณแปด เมตร มาพร้อมกับโต๊ะรับประทานอาหารเป็นโต๊ะรับประทานอาหารไม้นะครับสำหรับ หก ที่นั่ง ก็มีประตูเปิดออกไปบริเวณด้านข้างบ้านครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องครัวครับ ห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า คูณ ห้า เมตร มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับ แนวยาว ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจาน มีให้สองหลุม มีตู้เก็บของ ใต้เคาน์เตอร์ครัวให้ทุกจุดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นสำหรับวางจานชามนะครับ ช้อนส้อมตรงนี้ได้ built-in ข้างบนก็จะเป็น built-in ไม้ มีตู้เก็บของ built-in ไม้ข้างบนให้ครับ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีเตาแก๊สแล้วก็หูดูดควันให้ ประตูนะครับ สามารถเปิดออกไปบริเวณ ลานซักล้างด้านหลังบ้านได้ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าบริเวณตรงนี้ได้นะครับ มีก๊อกน้ำแล้วก็ปลั๊กไฟตรงนี้ให้ครับ บ้านหลังนี้จะมีห้องนอนชั้นล่างหนึ่งห้องนะครับ ห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เมตร สามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตได้ครับ หรือว่าเราสามารถทำเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ได้ครับ แล้วก็จะมี ห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สองคูณสาม เมตรนะครับ มาพร้อมกับอ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาตรงนี้ สุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ แล้วก็มีฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ ชั้นล่างก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดหนึ่งห้องครับ สามารถเก็บของบริเวณตรงนี้ได้ รับชมชั้นล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปชมชั้นสองกันต่อนะครับ เดินขึ้นมาชั้นสองก็จะมีอยู่ด้วยกันสามห้องนอนสามห้องน้ำครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมพื้นที่บริเวณด้านขวากันก่อน บริเวณนี้นะครับเราสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นของชั้นบนได้ วางโซฟาวางชุดรับแขกวางทีวี เอาไว้ดูหนังฟังเพลง เอาไว้ดูฟุตบอลเวลากลางคืนตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็จะมี ประตูเปิดออกไประเบียงบริเวณด้านหน้าบ้านครับ ห้องนอนห้องแรกที่ผมจะพาไปชมเป็นห้องนอน master ครับ ห้องนอน master จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่คูณห้า เมตร เราสามารถจัดสรรวางตู้ตู้เตียงไว้ในมุมต่างๆได้ วางเตียงขนาด สาม ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตได้ครับ ห้องนอน master ก็จะมีระเบียงนะครับ เปิดออกไปบริเวณด้านหน้าบ้านจะเป็นวิวสนามเด็กเล่นสวนสาธารณะครับ ด้านขวามือผมก็จะเป็น walk-in closet ครับ walk-in closet หรือโซนห้องแต่งตัวนะครับก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าลายไม้ให้ครับ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย มีให้สามตู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือผมก็จะเป็นห้องน้ำในตัวครับ จะมีอยู่ที่ขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณสามเมตร มีสุขภัณฑ์ของ American Standard โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ มีฝักบัวให้ครับ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำ เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard แล้วก็กระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่สองกันครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสี่คูณหกเมตร ซึ่งกว้างมากเลย เราสามารถวางเตียงขนาดสามฟุต ห้าฟุต หกฟุตได้ วางทีวี วางโต๊ะทำงาน วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้ครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะครับ ขนาดจะอยู่ที่สองคูณสามจุดห้าเมตร จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ มีสุขภัณฑ์ของ American Standard เช่นกันครับ โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ มีฝักบัวให้ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ ต่อไปด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามครับ ห้องนอนห้องที่สามก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสี่คูณสี่จุดห้าเมตร เราสามารถวางเตียงขนาดสามฟุต ห้าฟุต หกฟุตได้ วางทีวีบริเวณตรงนี้ได้ครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง ห้องน้ำจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าคูณสามเมตร มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าของ American Standard กระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้ให้นะครับ จะมีสุขภัณฑ์ของ American Standard โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้ มีฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ครับ รับชมภายในตัวบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเธอออกไปชมรอบๆตัวบ้านกันนะครับ บริเวณด้านข้างบ้านตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของบ้านก็จะต่อเติมออกมา สามารถนั่งรับประทานอาหารนอกบ้านตรงนี้ได้ หรือว่าปิ้งย่างบาร์บีคิว meeting กันตรงนี้ได้ครับ บริเวณรอบๆตัวบ้านนะครับ ทางโครงการก็จะปูสนามหญ้าให้ เราสามารถจัดตกแต่งสวนบริเวณริมรั้วนะครับ ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักสวนครัวตรงนี้ได้ บริเวณลานซักล้างด้านหลังบ้านนะครับ เราสามารถมาล้างจานชามช้อนส้อมตรงนี้หลังจาก meeting รับประทานอาหารตรงนี้ได้ หรือว่าซักผ้าแล้วเราสามารถมาตากผ้าบริเวณด้านหลังบ้านตรงนี้ได้ครับ มีปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำให้ครับ เดินมาข้างบ้านบริเวณนี้นะครับ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าตรงได้ตรงนี้นะครับ มีก๊อกน้ำแล้วก็มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ บริเวณทางเดินรอบๆบ้านตรงนี้ก็จะโรยด้วยหินนะครับ เราสามารถเดินทะลุมาบริเวณด้านหน้าตัวบ้านตรงบริเวณโรงจอดรถตรงนี้ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน สอง ชั้นในโครงการเดอะแกรนด์พาร์คตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หลังนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆจากทางช่อง Mac Property และไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ